สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์ดวงเด่นนาคศรีราชหรืออาจารย์กิ๊กค่ะ รับผิดชอบในวิชาที่พวกท่านจะได้เจอ หรือว่าคลิปนี้ถ้าได้แชร์ต่อไปเนี่ย ก็คงจะเป็นประโยชน์ในการเรียนการสอนออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยประสบปัญหาทั้งผู้เรียนและผู้สอนนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาวิธีในการแก้ไขเพื่อให้มันผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อน เพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คงไม่อยากสอนออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันมี อะไรที่ตะขุกตะขักไปหมดนะคะ ดังนั้นเราต้องมีวิธีการในการทำให้ตัวเรานั้นอยากเรียน และรู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ จริงๆแล้วในประเด็นที่จะพูดในคลิปเนี่ยมันก็จะมีหลักๆตั้งแต่การเตรียมตัวนะคะในการเรียนนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการวิธีการเรียน แล้วก็ในเรื่องของการเข้าเรียน แล้วก็เรื่องของการเตรียมตัวสอบ นี่ก็คือคลิปคร่าวๆที่จะพูดในส่วนของการปฐมนิเทศของอาจารย์ดวงเด่นสำหรับทุกๆกลุ่มที่อาจารย์ได้มีโอกาสสอน วิชาที่อาจารย์ดวงเด่นสอนเนี่ยจะมีทั้งในศึกษาทั่วไปนะคะ แล้วก็ในคณะซึ่งเป็นวิชาเฉพาะนั่นก็คือนิติศาสตร์หรือกฎหมาย ฉะนั้นวิธีการเตรียมตัวอาจจะแตกต่างกัน แต่อาจารย์จะแยกคร่าวๆให้เรานั้นได้เข้าใจคอนเซปต์ในการเรียน และเชื่อว่าสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกรายวิชานะคะ สำหรับในส่วนของการศึกษาในเรื่องของวิชาที่เราเรียกว่าวิชาทั่วไปหรือศึกษาทั่วไปเนี่ยสโคปของการเรียนเนี่ยตัวของศึกษาทั่วไปเขาจะกำหนดไว้อยู่แล้วว่าเป็นความรู้พื้นฐาน เช่น ในวิชากฎหมาย เพื่อการประกอบอาชีพ หรือว่าในส่วนของวิชากฎหมายและการใช้สิทธิ์ในชีวิตประจำวันที่อาจารย์รับผิดชอบนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีการพูดถึงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นให้นิสิตคณะอื่นเนี่ยสามารถเข้าใจกฎหมายได้ตามสโคปหรือว่าขอบเขตที่อยู่ในเอกสารประกอบการสอน ซึ่งอาจารย์ผู้สอนทุกคนเนี่ยเขาก็จะให้เรานั้น ได้ดาวน์โหลดเอกสารในการที่จะเตรียมตัวในการเรียนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเตรียมตัวในการที่จะพูดถึงของวิชาคณะนิติศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นวิชาเฉพาะที่แยกออกมานะคะ ซึ่งนิสิตนิติศาสตร์เนี่ย ก็จะได้เรียนทั้งสองส่วนคือศึกษาทั่วไปเก็บให้ครบ แล้วก็ในส่วนของวิชาในคณะสำหรับในคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะมีการเตรียมตัวที่แตกต่างกัน เพราะอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็มีแนวทางการสอนที่แตกต่างกัน ส่วนตัวของอาจารย์เองอาจารย์รับผิดชอบในวิชาต่างๆ ดังนี้ในเทอม 1/64 นะคะได้แก่วิชากฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล วิชาพระธรรมนูญศาลยุติธรรม แล้วก็วิชาทักษะการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์พวกนี้ก็จะมีคอร์ส syllabus หรือว่าคำอธิบายรายวิชาเนี่ยให้ทุกคนนั้นได้ตามอ่านได้หลังจากนี้นะคะ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเปิดตัวที่จะแชร์ให้กับทุกๆกลุ่มนั้นได้ดูวิธีการเตรียมตัวในการที่จะเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการที่ได้สอนออนไลน์มาตั้งแต่ในช่วงของเทอม ก่อนนะคะ แล้วก็มาช่วงซัมเมอร์เนี่ย มันเกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตหลาย ๆ คนเนี่ยเลือกที่จะดูก่อนสอบนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างยิ่งเลยในการที่จะทำให้เข้าใจในเนื้อหาวิชาเฉพาะนะคะ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์เนี่ยเราเรียนทั้งวิชาศึกษาทั่วไป แล้วก็ทั้งในส่วนของวิชาของคณะ ซึ่งอาจารย์สอนที่คณะนิติศาสตร์ วิชาที่เน้นในการสอนก็คือวิชากฎหมายหรือว่าวิชาที่เป็นวิชาเฉพาะทาง ดังนั้นจำเป็นจะต้อง มีความเข้มงวดกับตัวเองในการเรียนพอสมควรนะคะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องของการทำข้อสอบเกรดก็จะต่ำลงนะคะ ถ้าเราใช้เวลาในการเตรียมตัวที่มันน้อยเกินไปเนี่ย มันจะเป็นปัญหามากในการตอบข้อสอบ แม้จะเป็นการสอบออนไลน์ อาจารย์ให้ Open Book ได้ก็ตาม ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ย มีเทคนิคยังไงไม่ให้มีการวอกแวกในการเรียน เพราะว่าขณะคนสอนยังวอกแวก เดี๋ยวอาจารย์มีเทคนิค
หา location ใหม่ๆในการสอนบ้างนะคะ เป็นทุ่งนาหลังบ้านอาจารย์เองนะคะ ในการเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะเจอปัญหามากมายนะคะ ในเรื่องของสมาธินะคะ รวมไปถึงเรื่องของการเตรียมตัวสอบยังไงให้ได้ผลดี วันนี้อาจารย์มีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำให้ฟังค่ะ สำหรับในส่วนของวิชาหลายวิชาที่อาจารย์รับผิดชอบเนี่ยในของมหาลัยก็จะมีทั้งในส่วนของศึกษาทั่วไป แล้วก็ในคณะนิติศาสตร์เองนะคะ อาจารย์ก็เลยแบ่งวิธีการการเตรียมตัวของสองสายนี้แตกต่างกันดังนี้นะคะ อันแรกเลยคือนิสิตจะต้องเรียนในส่วนของการเก็บรายวิชาของศึกษาทั่วไปนะคะ ซึ่งมหาลัยนั้นจะบังคับให้เรียนตามหน่วยกิตที่เราสามารถเก็บได้ใช่ไหมคะ การเตรียมตัวในส่วนช่วงเวลานี้ในช่วงโควิดเนี่ยการเรียนการสอนของศึกษาทั่วไปเนี่ยจะเป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมด แล้วก็เป็นการสอบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ โดยการที่การสอบออนไลน์ของ GE หรือที่เราเรียกชื่อเล่นของศึกษาทั่วไปว่า GE เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลาในการสอบนะคะ ก็คือการสอบ Midterm กับ Final Midterm ก็คือการสอบกลางภาคนะคะ แล้วก็ Final คือปลายภาค เอ๊ะทำไมอาจารย์จะต้องพูดถึงเรื่องระยะเวลาในการสอบกลางภาคปลายภาค คำตอบคือเราจะได้จัดระเบียบในการอ่านหนังสือได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่เสียเวลามากในการเตรียมตัวนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเตรียมตัวของวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ย อาจารย์ผู้สอนก็จะมีเอกสารประกอบการสอน ไว้หลากหลายที่ บางท่านก็ขายเป็นหนังสือ บางท่านก็แจกเป็นไฟล์ใช่ไหมคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือคำบรรยายหรือคำอธิบายที่อยู่ในรูปแบบวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ลงในกลุ่มของ Facebook หรือในส่วนของ Google Meet หรือ Webex นะคะ อันนี้ก็คือสื่อการสอนที่สำคัญนะคะ แล้วก็ดูว่าอาจารย์นั้นเขาเน้นเอกสารการสอนในแบบไหนบ้างที่เขาต้องการให้เราดาวน์โหลดนะคะ ส่วนที่เราจะเข้าไปเรียนได้เนี่ย เราสามารถที่จะ ดูได้จากส่วนของคอร์ส syllabus หรือว่าคำอธิบายรายวิชาก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ จะได้ทราบภาพกว้างๆของการเรียนในรายวิชานั้นว่าเขาจะเรียนอะไรบ้าง สอบอะไรบ้างในช่วง กลางภาค สอบอะไรบ้างในช่วงปลายภาค ระยะเวลาอย่างไร ส่วนนี้สำคัญมากค่ะสำหรับในส่วนของการเตรียมตัวในเรื่องของการก่อนเข้าเรียนนั้น ก็ดูซิว่าอาจารย์เขาแจกเอกสารหรือไม่ ถ้าไม่มีเอกสารให้ก็จำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัวเพื่อฟังคำบรรยายนะคะ ว่าเรานั้นจะสามารถจับความได้ทั้งหมดไหม ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นและเป็นปัญหานะก็คือในเรื่องของการจับใจความสำคัญต่างๆ คนเราไม่สามารถฟังและเข้าใจได้ทันทีนะคะ อาจารย์แนะนำให้เราหาสมุดจดไว้สักเล่ม ซึ่งอาจารย์นั้นหาตัวอย่างของสมุดในการจดมาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ใช้มาตลอดนะคะ ก็จะเป็นสมุดจดแยกเป็นรายวิชาไป ในการจดเอกสารจดอะไรที่เป็นข้อความสำคัญที่อาจารย์บอกเน้นขีดเส้นใต้ 500 เส้น หรือหลักเกณฑ์ที่สำคัญพวกนี้นะคะ เราก็จะรู้ว่าอันนี้คือส่วนที่เน้นในการเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนสอบกลางภาคหรือปลายภาคนะคะ ให้สมุดโน้ตนี่แหละไม่ต้องเสียตังค์มากนะคะ หาแค่ปากกาสีๆเนี่ยเอาไว้จดเลคเชอร์นะคะ ในการจดเลคเชอร์เนี่ยเป็นการทำให้เรานั้นจำได้มากขึ้น เป็นการทบทวนครั้งแรกในการจดหลังจากนั้นก็มาอ่านก่อนสอบนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากเลย ก็สามารถเลือกใช้ iPad นะคะในการที่จะใช้ในการเรียนการสอน อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการอ่านหนังสือได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เตรียมตัวเรียนได้เช่นเดียวกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่ถ้าใครมีก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่เรามีงบประมาณหรือว่าสามารถ จัดหาซื้อหรือจัดมีได้นะนี่คือสำคัญนะคะสำหรับในส่วนของ สิ่งที่ใช้ในการจดไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่าของสมุดโน้ตเนี่ย เราจำเป็นจะต้องจดนะคะ ไม่ใช่มีเอาไว้แล้วก็วางไว้บนชั้นเฉยๆนะคะ ก็ต้องรู้ว่าในสิ่งที่เราเรียนนั้น ถ้าเราเป็นวิชาศึกษาทั่วไปเราเรียนเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ดูสาระสำคัญว่ามันมีหลักยังไง แล้วก็เรื่องไหนเป็นตัวอย่างที่อาจารย์เขายกตัวอย่างประกอบการเรียนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะใช้ในการลำดับว่าอาจารย์เขาออกข้อสอบอะไรนั่นเองค่ะ สำหรับการออกข้อสอบศึกษาทั่วไปมักจะไม่ออกซ้ำไปซ้ำมานะคะ เขาจะออกเรียงตามลำดับของบทก็เช่น ในหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมด 8 บท 4 บทแรกก็จะออก midterm อีก 4 บทหลังก็จะออก final แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือวิธีการเลือกออกข้อสอบของศึกษาทั่วไปนะคะ และก็มักจะออกเป็นข้อสอบแบบกากบาทหรือว่าปรนัยนั่นเอง นี่คือส่วนที่เกิดขึ้นนะคะ และจะเป็นการสอบแบบส่วนของออนไลน์นะคะที่จัดโดยศึกษาทั่วไป ตามเวลาที่เป็นตารางปฏิทินการศึกษาที่นิสิตควรจะไปดาวน์โหลดมา ดูด้วยว่าปฏิทินการศึกษาในการสอบกลางภาคหรือปลายภาคมันเริ่มเมื่อไหร่นะคะอันนี้สำคัญมากสำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยจะมีปัญหามากสำหรับนิสิตบางคนที่นิสิตเลือกเรียน โดยการที่ไม่เรียนตามตารางที่กำหนดไว้ มันจะทำให้เรานั้นสเปะสปะได้ง่าย อาจารย์แนะนำให้เราเรียนตามตารางที่กำหนดไว้นะคะ หรือตามที่อาจารย์เขานัดว่าให้ดูเวลานี้เวลานี้ ในส่วนนี้จะทำให้เรานั้นไม่สเปะสปะ แล้วก็ไม่ทิ้งการเรียนในแต่ละครั้ง เพราะว่าสติสตางค์เราจะหลุดได้ง่ายมากในการเรียนออนไลน์ ถ้าเรา ไปดูก่อนสอบเนี่ยความพลาดในการทำข้อสอบจะสูงมากนะคะ แล้วก็สเปะสปะแล้วก็ลนที่เกิดขึ้นจากกับลูกศิษย์ของอาจารย์เองที่อาจารย์เจอในการเตรียมตัวสอบไม่กี่วันโดยการกลับมาดูคลิปวิดีโอเพราะถือว่าอาจารย์โพสต์เอาไว้แล้ว นี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำสำหรับของศึกษาทั่วไป สำหรับในส่วนของวิชาในคณะนิติศาสตร์ อันนี้จะแตกต่างออกไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าการสอบในคณะนิติศาสตร์เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากในส่วนของการสอบของศึกษาทั่วไปตรงที่อาจจะมีการบรรยาย อาจจะมีการเขียนเรียงความ หรือว่าในส่วนที่จะต้องมีการใช้การวิเคราะห์แยกแยะมากกว่า ในเรื่องของการปรับบทหลักกฎหมายนะคะ ในรายวิชานั้นอาจารย์เขาเน้นเขาสอนเรื่องอะไร เกณฑ์ให้คะแนนยังไง มีคะแนนเก็บเท่าไหร่ อันนี้คือสำคัญมากๆเลย แล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ยมันจะมีทั้งในเรื่องของการอ่านก่อนเรียน อ่านจดเลคเชอร์ แล้วก็หลังเรียนแล้วก็เตรียมสอบนะคะ ส่วนนี้คือเป็น 4 step ในการเรียนกฎหมายมีประสิทธิภาพนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ดูซิว่า เอ๊ะ ก่อน midterm อาจารย์มีสอบ midterm ไหม หรืออาจารย์ไม่มีสอบ midterm อาจารย์มีคะแนนเก็บกี่คะแนน แล้วก็มีสอบปลายภาคกี่คะแนน มีการกำหนดระยะเวลาหรือเปล่า สิ่งสำคัญที่สุดของการเรียนออนไลน์เนี่ยจะมีการสั่งงานเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นของอาจารย์เองจะงานไม่เยอะ แต่ว่าจะคะแนนเยอะ ฉะนั้นเรื่องของระยะเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ในการที่เราจะต้องดูอยู่เสมอว่ากำหนดในการส่งงานมันเมื่อไหร่นะคะ คะแนนกี่คะแนนนะคะ ในส่วนนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยถ้าส่งช้าไปนิดนึงก็ได้ศูนย์แล้วใช่ไหมคะ ไม่งั้นคะแนนที่เราควรจะได้เราก็ไม่ได้ แล้วก็มาบ่นออนไลน์ว่าอาจารย์ให้คะแนนน้อยเกินไป ให้เวลาน้อยเกินไป แต่ตอนที่มีการกำหนดระยะเวลาเนี่ยไม่มีการทักท้วงสำหรับในส่วนนี้จึงจำเป็นจะต้องมีสมุดสักหนึ่งเล่มหรือ iPad จดเป็นปฏิทินเอาไว้ว่าเราควรจะส่งงานกำหนดส่งงานมีเมื่อไหร่ วิชาอะไรจะส่งงานแบบไหน อาจารย์ชอบแบบไหน ถ้าเราจดไปได้ งานเราก็จะไม่พลาดในส่วนนี้ด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของการอ่านหนังสือกฎหมายควรอ่านทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่อ่านก็ลืม ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จะเริ่มอ่านอะไร ก็ให้เริ่มอ่านในวันที่ในวิชาที่เราเรียนในแต่ละวัน คือวันนั้นเราเรียนอะไร เราก็จะได้ทบทวนความรู้ในวันนั้นด้วย แล้วก็ในส่วนของแต่ละวันเนี่ยมันก็คงไม่ได้เรียนทุกวิชาถูกไหมคะ ฉะนั้นมันก็จะมีวัน 1-2 วิชาแล้วก็ลำดับให้ดีในส่วนนี้ และก็เสาร์อาทิตย์ก็เป็นช่วงของการเตรียมตัวเพื่ออ่านล่วงหน้าไว้เรียนในสัปดาห์ต่อไปนะคะ และในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการหาข้อสอบมาหัดทำไม่ว่าข้อสอบนั้นจะอยู่ในมหาลัยเราเอง หรือว่าอยู่ในต่างมหาลัยเช่นรามคำแหงธรรมศาสตร์หรือจุฬาสามารถเอามาฝึกทำข้อสอบได้เลย ในส่วนของการฝึกเตรียมตัวในการทำข้อสอบกลางภาคแล้วก็ปลายภาค เพื่อให้เราสามารถใช้กฎหมายที่เราเรียนนั้นได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น และในการเรียนออนไลน์จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือในห้องเนี่ยก็ไม่ถามกันอยู่แล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์ยิ่งไม่ถามกันใหญ่เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่ออาจารย์เขาเปิดโอกาสให้สอบถาม พวกเราเนี่ยควรจะสอบถามอาจารย์เขาในส่วนที่สงสัยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Inbox หรือว่าในส่วนของการ ตอบไลฟ์สด หรือตอบใน Google Meet แบบนี้เป็นต้นนะ สามารถที่จะเลือกในการถามในส่วนข้อสงสัยได้ทันที ไม่ควรจะถามก่อนสอบไม่กี่วันก่อนสอบ เพราะไม่มีประโยชน์อะไรและดูเหมือนกับเราจะถามข้อสอบอาจารย์เขาด้วยนะคะ ถ้าเราถาม 1-2 วันหรือ 1 วันหรือ 1 คืนก่อนสอบ อันนี้ไม่ควรทำเสียมารยาททันที สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องของมารยาทหรือว่าจริยธรรมในการที่จะติดต่อสื่อสารกับอาจารย์ผู้สอน เพราะว่ามันจะใกล้กว่าเดิมนะคะ เราติดต่อทางมือถือนะคะ ฉะนั้นส่วนของมารยาทเนี่ยเป็นส่วนสำคัญดึกไปไหมควรจะติดต่อช่องทางไหนที่เป็นทางการ ภาษาที่ใช้ควรจะเป็นยังไง อันนี้สำคัญมากๆเลยในการใช้ภาษานะคะ ว่าเราควรที่จะใช้ภาษาแบบ Hey what's up man แบบนี้ก็คงจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทักทายแบบเพื่อน แล้วควรสวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนี่นั้นนี้ รหัสนิสิตเท่านี้ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดและควรจะถามก่อนสอบ ไม่ใช่ถามวันสอบ หรือมาขอคะแนนหลังจากสอบแล้วที่อาจารย์เจอนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เราเรียนตลอดทั้งเทอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเตรียมตัวสอบยังไง ถ้าเราสะสมมาเยอะ ความรู้เรามีแล้วค่ะ เราต้องใช้ให้เป็นโดยการทำข้อสอบ แล้วก็เราจะได้ใช้จริงๆตอนทำข้อสอบนั่นเอง เราฝึกทำเราก็ต้องใช้จริงในการทำข้อสอบ ควรทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ควรลอกคนอื่นมานะคะ เพราะความรู้ที่ลอกมา มันไม่ใช่ความรู้ของเรา ฉะนั้นพอจบการศึกษาไปก็ใช้ไม่เป็นนะคะ ที่เจอมาคือถามอาจารย์เข้ามาใน inbox ให้อาจารย์ช่วยตอบข้อสอบให้หน่อย บางคนให้แม่มาถามอาจารย์นะคะ ซึ่งส่วนนี้อาจารย์เชื่อว่าคงไม่เกิดกับลูกศิษย์ในรุ่นต่อไปของอาจารย์ใช่ไหมคะ และเจอบางคนเป็นเพื่อนที่จบไปแล้ว ถูกขอร้องให้ตอบข้อสอบออนไลน์ให้เพื่อนอีกคนนึง พอเพื่อนปฏิเสธนะคะ ก็โกรธเพื่อน อันนี้ไม่สมควร นี่คือจริยธรรมนะคะ เขาเรียกว่าจริยธรรม ดังนั้นถ้าเราทำได้น้อย เพราะเราทำไม่ได้ ต้องยอมรับโรงเรียนใหม่ซ่อม ถ้าเราได้คะแนนเยอะเพราะเราทำได้เองจงภูมิใจ แต่ถ้าได้คะแนนเยอะเพราะลอกและทุจริตมา มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำในการเป็นนักศึกษาหรือนิสิตนะคะ สิ่งนี้อาจารย์ค่อนข้างแอนตี้และค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการที่นิสิตจะลอกงานหรือว่าจะใช้วิธีในการทุจริตทำให้ตัวเองได้สิ่งต่างๆมานะคะ เรื่องไหนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทำไม่ดีเราไม่ควรที่จะทำนะคะ แต่เรื่องไหนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทำดีแล้วก็ควรที่จะเลียนแบบนะคะ อันไหนไม่ดีเราควรกองทิ้งไว้และไม่ควรเอามาใช้กับสิ่งที่จะเป็นตัวเรานะคะ นิสิตสามารถที่จะเข้ามาตามได้นะคะ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะ รวมไปถึงในส่วนของ Inbox มาได้ ถ้าอาจารย์ไม่รับเป็นเพื่อน อย่าโกรธนะคะ อาจารย์มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ฉะนั้นแล้วส่วนนี้ก็สามารถถามทางช่องทางอีเมลได้ถ้าติดต่อไม่ได้ และอาจารย์มักจะเปิดช่องให้นิสิตถามเสมอนะคะ เพราะว่าการถามเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของการศึกษานะคะคำถามเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะมีนะคะ เพราะทุกคนต้องการคำตอบนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ การเรียนจะประสบความสำเร็จคือการถาม การได้คิด การได้วิเคราะห์ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์คิดว่าคนโบราณยังสอนได้ดีอยู่คือหลักนี้ค่ะ ฟังคิดถามเขียน สุจิปุริคำนี้ยังต้องมีอยู่ในการศึกษานะคะ ฟัง คิด ถาม เขียน อย่าลืมค่ะ สิ่งนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เขาว่าเก่าแก่แล้ว แต่อาจารย์เชื่อว่ามันยังคงมีความสำคัญอยู่ค่ะ สำหรับในส่วนคลิปนี้อาจารย์ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะเตรียมตัวในการเรียนออนไลน์ไม่มากก็น้อย หวังว่าจะไม่ช้าไปนะคะ ในการทำคลิปท่ามกลางแสงแดดอันเจิดจ้าและทุ่งนาหลังบ้านนะคะ วันนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็มีซิงค์น้ำอยู่ด้านหลังเป็น prop ให้ด้วยค่ะ ลากันจริงๆแล้วค่ะ แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วก็ไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ